รับด้วยครับ
นี่ค่ะมารับเหรียญนี้ค่ะ
ต้นนะพี่นะ
เสื้อพี่นุ้ยแจกเสื้อพี่นุ้ย ขนมด้วย
ครับ
ด้วยนะเก่งมากเก่งมาก
บริเวณบ้านนะน้องนะ
ไอ้หนุ่มจะขนมยังลูกหนูจะขนมยังมา
ได้แล้วขนมได้แล้ว
ยังครับ
ยังก่อนยังยังมา
น้องเดี๋ยวมาลงชื่อนะ
พี่วันพี่วันแน่นอนไหม ต้องดูคนแก้วกลับมานะแล้วกูกลับตัวได้
เอาเหรียญลูกเอาเหรียญขนมเสื้ออีกหนึ่งตัวลูก
ครับน้องครับ อ้าว ก็ดูแลรักษาด้วย น้องท่องคาถาด้วยนะปลูกแล้ว
งาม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 
นี่สอง อ่าต้นไม้นี่ลูก
ใครมารับต้นไม้ก็
โอ้สั่นเลย
รายงานตัวกันนะคะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
อยู่ไหนคะ
โอ้หันหน้าฝาขี้เลย เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย
รับขนม
โอ้ไฟมันแสดงของ
โอ้ได้อย่างเดียวมา มานี่ลูกมาหายายนี่มาหายาย
เออ
โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้น
เขาเขียนข้างหลังนะมั้ย โอ้อันนั้นสุดท้ายดิ ทีหลัง กูรู้ว่าตอกมันมันก็ไม่ได้
เหรียญค่ะเหรียญเหรียญเหรียญ
เขาได้ลงซิว
เหรียญค่ะ หนูเหรียญหนูเหรียญเหรียญเหรียญ
ที่หนึ่งเลยมั้งเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
หลบหลบหลบ
เชิญเลยค่ะพี่
ความฝัน
ชื่อตัวเอง
ตัวเจ้าด้วยใจหวังเกินกว่าตัวฉันจะ นานา
หนูมาหายายนี่หนูหนู
อยากให้เจ้ารับรู้
หากินน้ำก่อน หนูมาเหรียญหนู
แค่
โอ้ย
อยากให้เจ้า
มา รับเหรียญรับขนมได้อย่างเดียว
ลมเพลมพัดชัยโกหก บทเพลงขับขานที่ยาวไกล
นะเด็กคนนั้นเอาเหรียญนะนะยืนอยู่นะ
ใครเข้ามาไม่ได้
ดูแลด้วยเด้อ
ได้ได้ อยากให้เจ้ารับฟัง
แจกเขาแล้วก็ยังลืม
เจ้ารับรู้
เสื้อเขียวนะ
เพียงอยากให้
เขารับเหรียญแล้ว
ฟัง
เก่งมากเก่งมาก
เอารับขนมก่อน รับขนมก่อน รับเสื้อ
นี่รับเหรียญแล้วรับต้นไม้ ข้างหัวเด้อ ว่านั่นนะ นั่นก็มีสองคนนี่มีสิทธิ์ด้วย
ลมเพ
เฉาก๊วยอยู่นู้นนะคะเฉาก๊วยนะคะ
เป็นคนจนมาจากดินแดนนางควานมาหาความรักไม่คนงาม แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับ
แจกขนมกัน เหรียญ
แค่
วันนี้เราพี่เอง
เจ้ารับ
เห็นไหมเอาต้นไม้มาสองต้นเอาต้นไม้ต้นไม้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา เอาแต่ขนม หิวขนม
ลมเพลมพัดชัยโก
เฮ้ยลืมเสื้อดีกว่าเมื่อกี้วิ่งมา
ไกล และสาดุ
รับต้นไม้
ความจน แค่อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
รับเหรียญรับเสื้อค่ะ รับ
แค่
ไม้
อยากให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับ
รับต้นไม้เร็ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
อ่าเอาหลายๆต้นเลยค่ะเลือกเลยค่ะหลายๆต้นได้ค่ะ
หนูมาต้นไม้ไปคนละสองต้นหนู
หลายๆต้นได้เลยนะคะ อ่า หลายๆต้นได้เลยนะคะหลายๆต้นได้มาจับเอาได้เลยนะคะไปปลูกเลยเลยเก่งมากครับ ระวังรถด้วยนะคะระวังรถด้วย
นั่นไหม เอาไปปลูกที่ไหนโอภาสต้นไม้บ้านเขาหรือ
ว่า
ปลูกไว้บริเวณบ้านเลยครับบ้านเขาเลยครับ
ที่บ้านได้เลยบริเวณบ้านแล้วจะรวย
อ๋อไปปลูกบ้านนะลูกเอาไปให้แม่ปลูกนะคะ
เลยครับ
เอาหลายๆต้นเลยลูก
เออไปปลูกบ้าน
ท่องคาถาด้วยลูกก่อนปลูกนะก่อนปลูกท่องคาถาด้วย
ผู้หญิงคนที่สอง
อ่ารับต้นไม้ โอ้นานๆวิ่งเห็นหมอไป
แน่นหน้าอก โอ้บริซ้อมแล้ว
หนูมาเอาเหรียญกับยาย
เหลือตอนซ้อมแล้วก็ประจัดแล้ว เหลือเห็นซ้อมแล้วหน้าหนาว
น้องคะรายงานตัวด้วยค่ะ
หน้าหนาวแล้ว
รายงานตัวเลยค่ะลูก
ต้องปีใหม่นี่เห็นไหม ต้อง
อ่าได้หลายๆต้น
ไต่มองนี่นะ
เดี๋ยวนะฮะ อ่าแล้วต้นไม้กับน้องชายอ่าเอาเอา
ครับน้องครับรับ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยขอถ่ายรูปเด็กรับต้นไม้เลยลูก อ่าโอเค มารับเลยลูกรับเลยเก่งมาก รับเลยลูกรับเลยโอเคโอเค รายงานตัวเลยค่ะลูกอันดับสามนะคะ
อ่ารับต้นไม้ลูก
อ่าดีมากเลย
เออ
กินน้ำไปกินผักไว้นะคะ
เอารับเหรียญแล้วกลับมารับต้นไม้
มาเอาเสื้อด้วยมารับเสื้อด้วยมีจะได้กับได้นะคะ
รับเสื้อด้วยครับรับเสื้อด้วยครับ
เดี๋ยวมาเอาเหรียญ
นี่ครับรับเสื้อด้วย เรียนไปละได้
น้อง ต้นไม้ด้วยรับต้นไม้ด้วย
นะลูกนะ
เอาคาถาแจกคาถาร่ำรวยร่ำรวย
โอ้เดี๋ยวกูอยู่กันนะ
เชียงใหม่ละ
ชักได้เหลียของเรามันไม่ได้อะ มาได้เลย รับต้นไม้ทุกคนนะครับ
เอาไปปลูกที่บ้านนะคะ
ใส่ของพ่อไปเบิดก้อนหรือลุยใส่อะ ไปพ่อก้อนนะ
มารับขนมรับเสื้อรับเหรียญค่ะ
ต้นไม้ไปด้วยใครปลูกต้นไม้จะรวย
มาทำไมเข้าหลังมัว
โอ้โหหมดไปได้ไหม
จะเหลียว พี่เหลียวครับ
ที่สี่ที่ห้าเห็นเห็นเลยค่ะ
ที่สี่ที่ห้าเหรอพี่พี่พงษ์ที่สี่ที่ห้าเข้ายังพี่
แดงอ่ะผู้หญิงอะไรเลยค่ะ
นาวา ที่สี่ที่ห้ามารายงานตัวหน่อย
รับขนมแล้วรับขนม
ครับ ตอนนี้ก็ มีผู้เข้าเส้นชัยมาเป็นอันดับหนึ่งถึงห้า ซึ่ง จะได้รับถ้วยแล้วนะครับทั้งชายและหญิงมั้งครับเนี่ย
ต้นไม้นะใครรักไฟปลูกแล้วจะรวย
ครับสำหรับ น้องๆนักวิ่งนะครับหรือคุณพี่คุณแม่นะครับ ที่เข้ามาในซุ้มเส้นชัยนะครับก็รับต้นไม้ ไปปลูกเพื่อถวายแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคนละหนึ่งต้นหรือสองก็ได้สามก็ได้นะครับ
ใครไม่รักต้นไม้ระวังตีนะ
ตรงนี้ต้นไม้ก็นำไปปลูก ในที่บ้านหรือว่าที่ที่ของสาธารณะนะครับ หรือว่าเป็นที่นาที่ไร่ของ พ่อแม่พี่น้องนะครับได้นะครับตามรั้วตามแดนอะไรนะครับก็ได้ครับมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ
นาวานาวาขอเชิญกินเฉาก๊วยอะไรได้เลย
ครับสำหรับ น้องๆเยาวชนนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งในครั้งนี้นะครับขอเข้าเส้นชัยแล้วก็ขอ เชิญรับประทานน้ำหรือว่าน้ำเฉาก๊วยได้นะครับฝั่งขวามือขาเข้ามานะครับ ตรงนี้มีน้ำเฉาก๊วยเย็นๆนะครับแก้ร้อนในบริการให้อยู่นะครับ ก็ขอเรียนเชิญ เข้าไปรับประทานได้นะครับน้ำเฉาก๊วยเย็นๆแก้ร้อนในนะครับ
คนที่อายุน้อยสุดให้มารายงานตัวและอายุมากสุดรายงานตัวมีของ
ครับสำหรับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งในครั้งนี้นะครับ ถ้าเข้าเส้นชัยมาแล้วครับ ถ้าไม่ได้ที่อันดับที่หนึ่งถึงที่ห้าครับก็ยังไม่ต้องกลับบ้านนะครับตรงนี้ก็มีของรางวัลรอแจก อีกหลายรายการนะครับ สำหรับ ผู้เข้าร่วม โครงการกิจกรรมเดินวิ่งในครั้งนี้นะครับที่มีอายุคิดว่านะครับมีอายุน้อยที่สุดนะครับก็ขอให้มารายงานตัวที่โต๊ะอำนวยการหรือที่ผมก็ได้นะครับ มีอายุน้อยที่สุด และก็มีอายุมากที่สุดนะครับ ตรงนี้ยังเข้ามาไม่หมดนะครับ
ลูกมารับต้นไม้ก่อน
เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับอีกสองรอบสามรอบนะครับ ตรงนี้ผู้ช่วยสุกีก็มาบริการให้บริการอยู่ตรงที่หน้าตลาดนะครับผู้ช่วยสุกีของเราก็มานะครับ ครับสำหรับเอาต้นไม้ไปปลูกก็ขอได้นะครับคนละหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นก็ได้นะครับไปปลูกไว้ริมรั้วริมแดนนะครับที่ของเรานะครับตรงนี้ก็ได้ประโยชน์ ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ
อ่ามานี่มา ใส่ในนี้ เออ โอ้ โอ้เหรียญด้วยอ่ะ อ่ะ เออ เออรองเท้าใส่มาได้เออ ไปกินน้ำไปลูกไปไปกินน้ำกินเฉาก๊วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาต้นไม้
สำหรับน้องๆหรือพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้าเส้นชัยมานะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับ เราก็ยังมีกิจกรรมรออยู่นะครับแจกของรางวัลอีกยังมีอีกพอสมควรนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่คิดว่ามีอายุ ตัวเองนะครับมีอายุน้อยที่สุดนะครับก็มารายงานตัวครับ ก็จะมีรางวัลให้พิเศษอีกครับ และคุณพ่อคุณแม่นะครับคิดว่ามีอายุสูงที่สุดนะครับก็มารายงานตัวนะครับ ทางคณะกรรมการนะครับจะมีรางวัลมอบให้นะครับ สำหรับ ผู้เข้าเส้นชัยมาแล้วนะครับฝั่งขวามือนะครับมีบริการ น้ำเฉาก๊วยแก้ร้อนในเย็นๆนะครับบริการรออยู่นะครับขวามือนะครับเข้าไปรับบริการได้เลยนะครับ
เออวางให้เออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอายุเท่าไหร่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่เป็นไร
ไอ้หนูอายุเท่าไหร่ลูก
รับเสื้อรับเหรียญ
จำไม่รู้เกิดพศอะไรรู้ไหม
เออรับเหรียญรับขนม
ครับสำหรับน้องๆนะครับที่ได้ต้นไม้ไปแล้วนะครับ
อันนี้สงสัยจะอายุน้อย
อ่าให้อย่าเพิ่งให้ไป
ตรงนี้การปลูกต้นไม้ก็น่าจะปลูกกันได้ทุกคนนะครับขุดหลุมพอประมาณแล้วก็เอาลงฉีกหลุมลงแล้วก็
เดี๋ยวจะมีรางวัลใหญ่ให้อยู่ไหม
อายุเท่าไหร่
เอาพันก้าไม้ลงแล้วดินกลบนะครับง่ายๆครับ
เสื้อบทสุดท้าย
ไว้ในที่บ้านที่นาที่ไร่ก็ได้นะครับ
เหลือเสื้อสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว
สำหรับผู้สูงอายุคิดว่ามีอายุมากที่สุดในการวิ่งในครั้งนี้นะครับก็มารายงานตัวได้นะครับ
แล้วยังอ่ะโอ๊ย
คิดว่าอายุสูงนะครับก็จะมีรางวัลพิเศษให้ครับ ก็รายงานตัวที่โต๊ะ